GPU ไปที่ 70 นะครับ เปิดประมาณ 10 นาทีนะครับ CPU ไปที่พอกันนะ 70 พอกันนะ เพราะว่า core speed ปรับไปที่ 4 กิกนะกิกะเฮิรตซ์ ระบบน้ำนะครับจะเอาอยู่ไหม ตัวนี้ อย่างที่บอกครับ ต่อแบบ 2 GPU นะ SLI เดี๋ยวจะดูระบบน้ำนะตัวนี้ นะครับ ก็ Corsair ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ จัดไปเลย Corsair 6 ตัว เป่าทะลุตัว น้ำตัวปั๊มนี่โหเย็น นะครับ ต้องบอกว่า นะครับต้องยกให้นะพัดลม Corsair เย็นๆนะครับ ว่าถ้าเกิดมันร้อนเนี่ยมันปัญหามันจะเริ่มมีนะครับ มันจะทำงานแบบ ไม่เสถียรนะ โอเคนะครับ มาเรื่อยๆโอ้โหลื่นไหลนะครับ เดี๋ยว test กันต่อ นี้ก็เปลี่ยนชุดนะครับพัดลมนะครับ ทั้งหมดเลยเป็น Corsair นะครับ ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ก็ราคาก็ตัวละประมาณ 700 บาทนะครับ Corsair นะครับ 700 600 นะครับ 750 อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้รุ่นนี้นะครับ ก็สมราคานะครับ ความเย็น เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถ้าจะเอาตัว 4 กิกนะครับ สบายๆก็ต้องเป็นของ Corsair นะครับ พัดลมนี่ ต้องบอกว่า ของเขาค่อนข้างจะแรงนะครับ คือที่ผมต้องใส่ Corsair เพราะว่า มันเป็นเต็มระบบนะครับคือมันมีการ์ดจอ2ใบนะครับ เกรงว่าเวลาเล่นหนักนะครับมันจะเกิดความร้อนนะครับก็เลยต้องใช้เป็น ของ Corsair นะพัดลม รอบค่อนข้างจะสูงมากเลยนะทำงาน ลมนี้ทะลุแรงนะครับแรงมากเลย ลอง test เกมก็ ลื่นไหลนะครับ ก็อยากให้ระบายความร้อนได้ดีๆนะครับก็ต้อง ใช้ของที่มัน มีคุณภาพสูงหน่อยนะครับ ตัวด้านหน้านะ2ตัวนะ ก็ Corsair นะ2ตัวเลย ข้างหน้า ลมค่อนข้างจะแรงจริงๆนะครับ ตัวนี้ผมใช้ตัว control นะปรับ ตัวนี้ยังไม่เก็บสายนะพอดี จะ test อยู่นะครับผม ต้องยอมนะพัดลม ถ้าเราใช้เต็มระบบนะครับ เคสก็ Corsair นะครับตัวนี้ ตามงบนะครับตามงบ เราก็ใช้ตามงบเราแต่ผมเวลาประกอบมันต้องทดสอบนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับให้ลูกค้าดูนะครับ ในเรื่องของ การทำงานนะครับ ก็ จบนะครับพัดลมจบที่ Corsair นะครับ น้ำ พัดลมนะครับน้ำแล้วก็พัดลมนะครับ คือจริงๆใช้มันเหมาะสมนะครับมันก็ไม่ค่อยมีปัญหานะระบบน้ำแต่ว่าอย่างที่บอกนะผมใช้แบบเต็มระบบการ์ด2ตัวนะครับ พัดลมตัวก่อนหน้านี่ เอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่นะครับถ้าปรับ OC ที่4กิกนะครับสำหรับ CPU 4กิก8 core นะครับ16 thread นะครับมันจะวิ่ง เต็ม speed นะครับ4กิกให้มันทำงานที่4กิกนะครับเมื่อกี้ที่เล่นเกมนะครับก็ เปิดดูได้นะครับเปิดดูได้ สำหรับ การทำงานของตัวนี้ คือแน่นอนนะครับ ปรับ OC การทำงานก็ จะเร็วขึ้นนะครับ การทำงานนะครับเพราะ clock speed สูงขึ้นนะครับ ขึ้นก็เร็วขึ้น นะครับกับอุณหภูมิที่ ลดไป เป็น10เลยนะครับ Corsair ตัวนี้ ก็เกือบเกือบ10เกือบเกือบ10องศาเลย นะครับถือว่า ผ่านนะครับสมราคา แล้วก็ อยู่ที่การใช้งานของเรานะก็อย่างที่ผมบอก เพราะว่าตัวนี้มัน ผมเอามาใส่กับตัว เต็มระบบนะครับมันค่อนข้างจะ ทำให้อุณหภูมิค่อนข้างจะสูงนะครับ เพราะการ์ด2ใบนะครับแล้วก็ ตัว CPU ด้วยนะครับ OC 4 GB นะครับ8 core 16 thread นะครับก็วิ่งตามนี้เลยนะครับ ตามที่เห็นนะ ครับมันรู้สึกความลื่นไหลนะครับ ความลื่นไหลความ smooth นะครับเวลาเราเล่นนี่เราจะสัมผัสได้เลยว่า ถ้า CPU เราเย็นนะครับระบบข้างในเราเย็นนะ เครื่องมันจะทำงานนิ่งๆนะครับ นิ่งๆเลย สนใจทักทายสอบถามมาได้นะครับร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับ ซ่อมประกอบนะครับระบบน้ำนะครับ คอมทั่วไปนะครับมีนะครับ PC นะครับ เย็นๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ก็เล่นแบบสบายใจนะครับก็ถ้าอยู่ในห้องแอร์ก็อุณหภูมิเนี่ย น่าจะลดไปเป็น20องศาเลยนะครับตัวนี้ แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามัน ทำงานได้ขนาดนี้ การ์ดจอต้องบอกว่า SLI แล้ว smooth เลยนะครับ ถ้าตัวเดียวอาจจะมี lag บ้างนะครับเพราะว่าแรมมันน้อยนะครับ พอใส่2ตัวนะครับ ก็ สบายเลยนะครับ สนใจทักทายสอบถามมาได้นะครับเอาไว้เล่นนะครับทำงานครับรองรับการอัปเกรดนะครับอัปเกรดได้เลยนะครับ CPU การ์ดจอนะครับ ชุดน้ำนี่ นะครับ ใส่จบเลยนะครับรองรับการอัปเกรดได้เลยนะครับท่านไหนจะเอาไปใส่นะครับ ก็สบายนะครับส่วน power ก็1,000 วัตต์นะครับก็ยัง รองรับได้เยอะนะครับเยอะเลยเพราะว่าผมทำมาให้รองรับนะครับ เพื่ออนาคตอยู่แล้วนะ อาจจะได้ยินเสียงลมไหม แต่ถ้าปิดมันก็เก็บเสียงอยู่นะก็ ไม่ค่อยได้ยิน เพราะว่าพัดลมรอบมันสูงเลยผมเสียบไปที่กล่อง control นะครับ M2 ใส่ได้สองช่องนะครับ ผมใส่ช่องบนนะครับแล้วก็เป็น SSD ตัวหนึ่งใส่ด้านข้างนะ ประมาณนี้เนาะนะครับ ด้านหน้านะครับก็ มีตัวควบคุมระบบปั๊มนะครับการทำงานของปั๊มรอบปั๊มนะครับปรับได้เลยนะ ปรับโหลดลงมาก็ได้นะครับไม่ต้องรอบสูบก็ได้นะเพราะว่า ตัว พัดลมเราเย็นๆอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวลองปรับลงมาดูนะ อันนี้ปรับลงมาแล้วเห็นไหมไม่เต็มนะไม่เต็ม ปรับลงมาระดับกลางนะครับระดับกลางก็ อุณหภูมิก็ยัง ไม่มีปัญหานะครับ จริงๆแล้ว นะครับ โอเคนะครับน่าจะจบไปแล้วนะครับสำหรับระบบ control น้ำนะครับ น้ำยาโอเคนะครับลมโอเคจบเลย ปรับ4 กิกนะ4 กิกก็คือสบายเลย เกินนี้ได้ไหม ได้นะครับถ้าอยู่ในห้องแอร์แต่ว่า4 กิกนี้รู้สึกว่ามันจะลื่นไหลแล้วอะ ความพอใจนะครับมันนิ่งแล้วนะ4 กิกมันทำงาน ทุกคอเลยนะประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคเนาะ ใครสนใจทักทายสอบถามมาได้นะครับซ่อมประกอบคอม ตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับ มาได้เลย งานซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับได้หมดเลย นะครับ